สวัสดีครับมื้อนี้น้องอุ้ง นึกอยากกินข้าวต้มกุ้ง น้องก็เลยสิคะ เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดข้าวต้มกุ้งกินกัน แล้วก็มาเบิ่งกันเลยครับ เครื่องปรุงกันเลยครับว่ามีอย่างแน่ กุ้งข้าวสวย กระเทียมเจียว ไข่ แล้วก็เห็ดหอม ผักชี แล้วก็ต้นหอมซอยครับ คะนอพริกไทยดำ ซอสหอยนางรม แล้วก็ขิงซอยครับ ฮากผักชี แล้วก็ต้นหอม นี่ คะนอรสไก่ครับ พริกไทยดำ แล้วก็ใส่ฮากผักชีกับต้นหอมครับ โอเคครับ โอเคครับ จากนั้นก็รอน้ำมันเดือดแล้วครับ ก็เอาข้าวสวยใส่เลยครับ เออ นี่ใส่หมดเลย จากนั้นก็คนได้แล้ว ใส่เห็ดเลยครับบัดนี้ ได้เวลาเอากุ้งใส่แล้วครับ ใส่ปหมด ใส่ให้หมดเลยครับคน คนอย่างนี้เลยครับ ของหลาย วันนี้ก็เอาไข่ใส่เลยครับ เอาขิงใส่เลยครับ น้องอุ้งสิเอาใส่หน่อยๆคันท่านผู้ชมอยากใส่เยอะๆก็ใส่ไป เทลงไปเลย ซีอิ๊วขาวก็ได้ ซีอิ๊วขาว วันนี้ก็เอากระเทียมเจียวใส่ แล้วก็เอาผักชี เสร็จแล้วครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วครับ ตักใส่อีกก่อน เสร็จแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ เบิง คันท่านผู้ชมอยากทำกินเองก็ลองไปทำได้ครับ คันมากก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆครับ